ถ่ายทำกันอย่างเข้มข้นสำหรับละครเรื่องตุ๊กตา แม้ละครจะเป็นแนวดราม่าลึกลับ แต่เมื่อไหร่ที่นักแสดงแก๊งนี้รวมตัวกันนำทีมโดยพระนางของเรื่องอย่างบูม กิตตน์ก้องและแม็กกี้อาภารวมถึงรุ้งรุ้งลาวัลย์และโอ๊ต ชาคริตต้องมีเรื่องมาแซวกันตลอด อย่างฉากนี้ที่กำลังถ่ายทำเป็นฉากที่สองหนุ่มบูมและโอ๊ตต่อยกันแย่งแม็กกี้ แต่ลองมาฟังพวกเขาจะเล่าว่ายังไงกันบ้างค่ะ
ใช่ คืออย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่า
แม่บ้านบ้านบ้านนี้เด็ด
ถูกต้อง เราก็โอ้ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องให้ช่วยห้ามหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นตุเป็นตานะเรา
ก็มีการปะทะคารมกันนิดหน่อยแล้วก็แบบเออ เออฮะฮะอะไรนะ
ตอนแรกเห็นเขาตีกันนะ แล้วเราต้องวิ่งไปแล้วเราไปเห็นในใจเราก็แอบนึกกลัวนะว่า
โยนมา
ถ้าเขาเห็นที่เราเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายมาตีเราหรือเปล่า
ก็เราก็ไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วด้วยด้วยเราแบบนางเอกเขาชอบเราอะเนาะแต่ว่าเขาก็มาตามตื้อนางเอกเนี่ย
ใช่เหรอ
ชอบเรา
ชอบผมแหละเขาก็จะมักจะพูดว่าเออเขามาก่อนนะเขานั่นเขานี่เขาทำงานที่เดียวกันเขาแบบสนิทกันอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า แล้วไงมาก่อนแล้วไงผมมาหลังผมดังกว่านะครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณไปดูหน้าบ้านผมไม่มีใบไม้เลย ผมเด็ดผมเด็ด ติดตามชมด้วยละครเรื่องนี้นอกจากความหลอนความน่ากลัวของพี่ลุงเออของตัวของตัวตุ๊กตาผีแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีแบบว่าเรื่องราวความรักแล้วก็รักสามเศร้ามีบูโอ้โหเรียกว่าครบรส
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับ บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี